นี่
เอื้องค่ะ เอื้อง
เอื้อง
เอื้องสตอรี่ค่ะ
นี่ครับ พี่ตูรู้
สรุปแล้วจะมองอันนี้ว่าฟ้ามันแจ้งหรือฟ้ามันมืดอะจะใส่แว่น
ขนาดผมใส่แว่นจะแจ้งนะ
แม่นว่า
เอาจริงไม่มีฝนเอานะจริง
รับประกันครับไม่มีฝนครับผม เพราะว่าฝนได้ตกตอนบ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตกหนัก
หมดแล้ว
แม่น
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้
บอสโจ
นั่งแบบสบายๆใช่ครับผม
ปักธูปเมื่อคืนนี้ฝนหยุดเลย
เราใส่เนี่ยไอ้ลูกค่ำ
รูปประคำ
วันนี้นั่งชมหมอลำกันสบายๆนะผมถึงซอดแจ้งกันเลยนะครับผม
แม่ละขี้ร้อน
10 นาทีจ้ะ เข้าใจไหมจ้าอุ๋งอิง เอานะครับพี่น้องอาจจะก็ต้องได้เข้าใจในรูปแบบใหม่นะครับเมื่อนี้เป็นมิสแกรนด์แทนการค้ำแขนนะครับจะไม่มีหยุดค้ำแขนนะครับทุกคนที่นั่งตรงนี้ต้องมีต้นแขนหรือมีมิสแกรนด์ฝาชื่อช้างม่วนจะแบ่งเป็นสีชมพู
นี่เขาเอิ้นว่า สนามแตก โอ้เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้
นะครับแบ่งเป็นสีสีนะครับสำหรับพี่น้องอาจจะเขาไปเยี่ยมยามถามข่าวศิลปินลูกเต้าเล่าหลานด้านหลังเวที
สู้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 
แบบทีมงานเราจะจัดบันไดให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอาจจะ
สู้สู้สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นช่องไหนคะ
เอาฝั่งขวามือของหมอลำจะได้
ช่องจินนี่ Official ค่ะ
จินนี่จิ
สะดวกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้
จินนี่
นนี่ไม่จิน
ทางออก
Official
ค่ะ
นะครับเอา
ค่ะ แล้วก็
บันไดไปอยู่ฝั่งนี้
ทางแอปฟ้าก็จะเป็นจินนี่สตอรี่ค่ะ
ด้านหน้าและด้านหลังจะมีเจ้าหน้าที่
โอ้ อันนี้จะเป็นแม่ฮัก
การหรือว่าสารวัตรที่เขาเป็นคน
ค่ะแม่ฮักน้องมานะแม่ฮักน้องอุ๋งอิงค่ะ
กำกับดูแลอยู่นะครับใครจะเข้าด้าน
อ๋อค่ะค่ะมาเป็นกำลังใจมา
ค่ะ
หลัง
สวัสดีครับ
มา
ก็ต้อง
สวัสดีครับ
ตลอด
มีต้น
พี่สาว
เลยกัน
แขนเหมือนกันนะครับ
คนสวยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงจะข้ามช่องลำโพงนี้ได้
เอาทั้งพี่ก็สวยค่ะ
แต่ไม่มีต้นแขนแบบนี้ขามได้ครับพี่น้องครับ
12 ใบนะคะวันนี้
อันนี้เห็นกันย่างสวนกันอยู่บัดมือน่ะ
คือกิจกรรมว่า
มัดมือ
ซื้อแล้ว
12
อีหลี
เอาไว้กับเพื่อนแบบนี้ไม่ได้
ใบนะคะวันนี้
เพราะว่าติด
ฮะ
12 ใบนะคะวันนี้
แล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ
โอ้
โอ้สุดยอดขอบคุณพี่เจนนี่มากนะครับผม
แจกได้เพื่อความสะดวกแล้วก็
ทีมงานไบส
จอง
เพื่อความสะดวก
โลค่ะ
ในรอบดึกครับพี่น้องมันคนหลายพี่น้องกันไปขี่ไปเยี่ยวไป
จองตั๋วละเด้อค่ะ8 ใบ
ต้องเปิดกล้องแล้วถ่ายเข้าไปตั้งแต่
ยังก็ได้เดินออกเดินเขาได้
แม่
วินาทีแรกแล้วก็เอาไป react ให้พี่น้องเบิ่งเลย
ตลอดเวลาจนกว่าหมอลำสิเลิก
จองตั๋วหนังแล้วค่ะ 8 หนัง8 ที่นั่ง
ฝากพี่ตุ้มด้วยนะครับพี่ตุ้ม
ยอด
รบกวน
ยอด
ติดหลอดไฟส่องสว่างให้กับทีมที่พักสลาวุ
ส่วนรวมยูทูบเบอร์หลายๆช่อง
จองออนไลน์เรียบร้อยค่ะ
ธด้วยนะครับเพื่อเป็นกิจกรรมดีท็อกนะครับ ฝากสองตุ้มด้วยนะครับประตูไฟปิดแล้วประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ จะมีรถน้ำบริการนะสำหรับเก้าอี้
สวัสดีค่ะ
ที่สีขาว
คุณแม่ใหม่ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้ของเอกชนสำหรับใครที่ประสงค์อยากจะทำจะนั่งนะจะมีค่า
บอกช่อง
สวัสดีค่ะแม่เยใหม่ Jo1 Officail ค่ะฝากด้วยนะคะ
บริการนะครับติดต่อ ได้ที่ นะครับเจ้าของเก้าอี้เขานะครับอันนี้เป็นของเอกชนและพี่น้องเด้อ
ค่ะโอ้ยพี่น้อง YouTube มาเต็มเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ Jo1 นะ
ด้านหน้าประตูแล้วนะครับ ตอนนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
เออนะครับนี่ พักคนแล้วบ่มีฝนหรอกครับมาเลยพี่
ด้านในก็
โอ้แต่ละ
น้องครับ
รู้สึกว่าจะ
คน
แล้วก็พัก
พร้อมทุกแผนก
ช่วงกำลังใจ
พี่น้องเอ้ยขนลุกขนาดเพิ่นซ้อมเพลงมังหันนะพี่น้องเอ้ย
นะครับแต่ว่าอยากทำความเข้าใจให้พี่น้องติดต้นแขนให้มันชัดเจนได้พี่น้องเด้อมันติดแขนออกนะครับติดไม่ยากครับ
น้ำตา สิบอกเลยว่าน้ำตาไหล
ติดไม่ยาก
ขนคิงลุกค่ะพี่น้อง
บางคนติดกันแล้วติดช่วยกันด้วย
เรื่องครับ
นะครับฝากทีมงานกาดเราด้วยนะครับ
อึบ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 
ทีมไลฟ์สด
ติดข้างบนน้ำเด้อนี่หนึ่งสอง ค่ะ
ปกติเขามาแล้วก็สิว่าไปเอาให้เขา
มาเบิ่งเอาเด้อเบิ่งก่อนค่ะว่าภาพมันผ่านบ่
เอาไหมครับพี่ตุ้ยเอาวะ พีทเอา
เอา
ยืนกลางๆนี่
ริสแบนด์กล้องแขนกับ
เอาถ่ายหลายๆภาพดีบ่ดิ
รถที่ห้องตั๋วนะครับเดี๋ยวรบกวนห้องตั๋วจำหน่ายส่วนนี้ให้ด้วยนะครับ
หนึ่งสอง
ทีม
หนึ่งสอง
สร้าง engineer ของสาวน้อย
โอเคเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเด้อ
มาจะไปเนี่ย
จะได้บอกว่า
ที่นั่งนะครับ
เขาไม่ให้นะครับ
ดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอน
โอ้
แม้แต่เจ้าหน้าที่เราก็ไม่มีกล้องแขนนะครับ
เหนียวถูก
แม่บอล
เขาแถวเขาแถวปั่นเขาพี่คือว่า ได้ค่ะ
นี้บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมมีรุ่นด้วยพี่น้องมีรุ่นครับผม
ในรอบ2 ทุ่มเป็นต้นไป นะครับ ในสถานที่จอดรถเข้าในอาจสิจำกัดจักหน่อยนะครับเนื่องจากสนามกีฬาด้านข้างเวทีเราไม่สามารถที่จะให้พี่น้องที่เดินทางมานำรถเข้าไปจอดได้เพราะว่าฝนตกนะครับ การลำบากในการนะครับเอารถเข้าไปจอดไม่ติดให้
มาแต่ใสค่ะ มาแต่ศรีสะเกษโอ้อยู่มาจากศรีสะเกษเลยค่ะ อันนี้แฟนพี่
ญาติพี่น้องพี่น้อง
โอ้ พอหักอีหลาได้บาทนี่ ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ
ให้มาก่อนก็ได้จอดก่อนถ้าเต็มแล้ว
มาจากศรีสะเกษเลยบอกค่ะแล้วก็มานี่เลย ตั้งใจมากปิดฤดูกาล
Official Father Joe team.
<laughs>
ที่อปพลบริการฟรีนะครับ
YouTube ค่ะ
ที่บ้านบอสโจที่สำนักงานสาวน้อยไปจอดเดี๋ยวจะมีประมาณทุ่มกว่าๆหรือว่า2 ทุ่มจะมีรถ
เป็นมาแต่ไสค่ะพี่
นะครับ
เป็นมาแต่ไส
นะครับจากบ้านพักสาวน้อยมาที่หน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับจนกว่าจะถึงประมาณตี 2
ค่ะ
บอสโจจัดให้มีรถสองแถวสองคันบริการพี่น้องฟรีนะครับคือเต็มเราที่มาหน้าเวทีเลยมาหน้างานเลยนะครับเยี่ยมกลับไปไม่ผู้ใดบ่มีหม่องจอดรถเอาไปจอดตามบอสโจแล้วก็นั่งรถสองแถวมานะครับพี่น้องอันนี้คือบอสโจบริการพี่น้องครับ สำหรับ นะครับ
นะคะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ เรียนเชิญพี่น้องได้เลยนะครับ ด้านขวามือ
เอายัง
นะครับ อันนี้สนับสนุนจาก
สวัสดีค่ะ โอ้ย ผู้ใดนะก็ขอบคุณค่ะ ปาดนมสีชมพู ขอบคุณนะคะ
ครับผมแจกครับได้เลยครับผม
ค่ะ
ครับพ่อแต้มเสียนนท์นะครับ วันนี้ผู้มีอุปการะคุณในวันนี้
ครับผมหยิบไปเลยครับผมแจกฟรีนะครับ แจกฟรีนะครับ แจกฟรีนะครับผมสามารถมาหยิบได้เลยครับแจกฟรีนะครับ
โอ้ย
ทั้งนมชมพูนมเผือกนะครับชานะครับผม
อีกอันอีกอันหนึง
ฟรีครับผมฟรีครับ
อะไรนี่ อันนี้เผือก
อันนี้เผือกค่ะ
ใครเอ่ย ใครเอ่ย เอ๊ะ
สาธุสาธุ
เอ๊ะโอ้ สาธุขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อตะวันมาจ้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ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 
แจกฟรีครับแจกฟรีครับ
แจกฟรีสุดยอดเฮ้ยเจ๊หมู
เต็นท์ด้านหลังนี้จะเป็นเต็นท์
มีถุง
มีโต๊ะจีนไว้ต้อนรับแขกนะครับสำหรับเต็นท์
เอาห่อใส่นมเลยบ่เนี่ย แป๊บเดียวกับเบิร์ดเนี่ย แป๊บเดียวก็หมดค่ะ บ่แมนเลยมันสิมีอีกคนหนึ่งที่จะได้มันสิถือเบิด มันถือบ่เบิด เอาใส่มาอันนึง เอาใส่มาอันเดียว โอ๊ย มีการแบบ <laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากเข้าสู่ตัวนะคะ ยังไงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทั้งคุณแม่คุณลูก อันว่ามาคำในคำดีๆเนาะเพื่อน ประเทศไทย
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับสำหรับใครที่
เดี๋ยวซื้อบัตรก่อนไป
เดินเข้ามาชมงานสดๆในวันนี้ท่านจะได้
ต่อแถวซื้อบัตร
ฝากเพิ่นก็เลย
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า
ที่พี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
เดี๋ยว
แจกฟรีเป็นแจกฟรี